สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ ตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ อยู่จังหวัดราชบุรีนะคะ โอ๊ะป่อยเนี่ยมาจากภาษากะเหรี่ยงค่ะ มีความหมายว่าพักผ่อน โอ๊ะป่อยนะคะ เป็นตลาดเช้าริมน้ำภาชีค่ะ สายน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลจากทิศใต้ขึ้นสู่ทิศเหนือ ในชุมชนที่อุดมไปด้วยเรื่องราวสืบต่อท้องถิ่นนะคะ ตลาดแห่งนี้เป็นสถานที่ที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจนะคะ ของผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นชุมชน วัด โรงเรียน และภาครัฐท้องถิ่นในอำเภอสวนผึ้ง และข้างในตลาดนี้นะคะ เราจะได้ชิมอาหารที่เป็นอัตลักษณ์นะคะของชาวกะเหรี่ยง แล้วก็ได้ซึมซับบรรยากาศธรรมชาติ เรียนรู้วิถีชีวิตและภูมิปัญญาของชาวกะเหรี่ยงอย่างแท้จริงค่ะ กิจกรรมนะคะที่ไฮไลท์ไม่ควรพลาดหรอกที่นี่เลยนะคะ ก็คือตักบาตรล่องแพค่ะ ในช่วง เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงนะคะ ก็จะมีวัดจากท่ามะขามเนี่ยล่องแพไม้ไผ่มาตามลำธารให้เราได้ร่วมใส่บาตรทำบุญกันค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเรามาไม่ทันนะคะ ก็มาเดินตลาดหาของกินอร่อยๆกันค่ะ
มิได้เจอสิ่งซึ่งเสแสร้งมายา ถ้อยคำว่ารักมิใช่แค่วาจา มิได้มุสาวาทาที่ลั่นวาจาว่ารักออกไป คำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นแล่นจากใจ เพียงพริบตาที่ข้านำมาเจออยู่แห่งใดจะไกลลับฟ้าเจออยู่แห่งใดข้าจะตามหาไม่ว่าอย่างไร จากคำคืนเล่าขานมาแต่โบราณโบราณทั้งสองได้พบผ่านกระทั่งกลายเป็นตำนาน กลายเป็นตำนาน แม้ฝุ่นหรือเถ้าธุลีจะร่วงโรย ทับถมใส่ผ่านสายลมโชกโชนและฝนโปรย ทุกครั้งไป แต่เธอเชื่อหรือไม่ว่าหน้ากระดาษที่เธอและฉันได้เขียนเอาไว้ ไม่แปลเปลี่ยนเลย กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ ขอแค่เพียงเจ้านั้น คนอื่นไม่สำคัญหรอกไม่หรอกเธอ และขอให้เป็นตัวฉันเองที่ได้เป็นคนที่บรรเลงให้เธอนั้นได้ฟัง ข้าขอภาวนาให้ดาวบนฟ้าจง ได้รับฟัง ให้ข้าได้เห็นรอยยิ้มเปื้อนหน้าเจ้าในทุกวัน ให้ข้าได้อยู่เคียงข้างกายเมื่อเจ็บเมื่อไข้ ให้เราทั้งสองอย่าได้
หลังจากที่เรานะคะไปเดินตลาดโอ๊ะป่อยมานะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีร้านค้านะคะไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่นักท่องเที่ยวนี่เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีค่ะ ขากลับนะคะก็ฝนตกนะคะ โชคดีมากๆเลยที่ตอนเรากลับออกมานะคะ ฝนยังไม่ตกนะคะ มาตกตอนที่เราขับรถออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับสู่กำแพงแสนกันค่ะ ใครที่ไปมาแล้วนะคะ อย่าลืมมารีวิวกันบ้างนะคะ
กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพระเจ้าจะรักเสมอมอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ ไม่ให้เจ้ากลัวจากป้องกันภัยแม้ตัวต้องตายก็ไม่เป็นไรขอเพียงเจ้าอยู่ ขอเพียงเจ้าอยู่ เจ้าไม่ต้องกลัวหากเมื่อวันใดเมื่อกายาขาดจากลาตายไปข้าอยู่ตรงนี้